ครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะคะ เมื่อวานก็ตกไป นิดนึงนะคะ แต่ว่าลมไม่แรง ดูข่าวเห็นฝั่งทางสุรินทร์นะคะ มีพายุเข้า บรรยากาศอึมครึมดูบรรยากาศสักหน่อยหนึ่งนะคะ ตื่นเปิดร้านกาแฟเหมือนเดิมนะคะ พี่น้อง ชีวิตประจำวัน มีอะไรจะอวด เมื่อวานตอนเย็นให้ท่านขุนขุดหลุมนะคะ เอาต้นเอลมอนลง พื้นดินที่ประเทศไทยเรียบร้อยนะคะ ก็รอดูกันตอนต่อไปว่า นางจะรอดไหมนะคะ บรรยากาศยามเช้าที่ยังเงียบๆสงบอยู่นะคะ รถลายังไม่พลุกพล่าน คุณนายแม่ก็เดินเดินยืนเก่งขานั่งแกว่งขา <laughs>
ยืน
ยืนยืนนั่งนั่งนะคะ เพราะว่าโต๊ะนี้นะมันสูงเขาก็จะลุกขึ้นยืนขึ้นกับอุปกรณ์ของเขานะคะ เนี่ย อุปกรณ์ค้ำขาบริการหัวเข่าโอ้บริการพนะบริหารหัวเข่านะแม่เนาะอืม
นี่มันนั่น ช่วงยาว
เออแกว่งขาไปมาอย่างนี้นะคะ สวนกุหลาบคุณน้องสาวนะคะ กุหลาบพันปีหมื่นปีนะคะ ช่วงนี้ก็ drop ลงมาแล้วนะคะ ดอกแต่ว่าเขาก็ยังมีดอกตุมๆออกมาอยู่นะ แต่ว่าดอกก็จะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ แล้วเราก็มาที่น้องมะลินะคะ น้องมะลิหอมส่งกลิ่น ชื่นใจพี่น้อง เช้าเช้าเย็นเย็นๆมีเกล็ดน้ำฝนนะ มีเกล็ดน้ำฝนดูสิน้องออกดอกตุมๆ แม่อันที่มันออกดอกแล้วเนี่ยถ้าเฮาเด็ดออกมันสิขึ้นดอกใหม่อีกบ่ เนี่ย
เป็นสิบตัว
เด็ดออกเนาะ
อืม มันแย่นเด็ดดอก
เด็ดออก เออ อันที่มันแก่แล้วเด็ดออก คุณนายแม่บอกนะคะเนี่ยเด็ดทิ้งไปเลย
มันบานสมัยนั่น
โอ้ยนี่หอมค่ะพี่น้อง
เออเห็นอยู่
นี่ขนาดมีแค่สี่ห้าหกเจ็ด แปดดอกที่บานนะคะ เดินผ่านนี่คือน้องหอมมาก อืม ชื่นใจนะคะ เช้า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 ชื่นใจ ชื่นใจ ดอกตุมๆก็แล้วโอ้ยโน่นดอกหนึ่งแอบอยู่ น้องมะลิซ้อนแอบซ่อนอยู่นะคะ เดินผ่านตรงนี้คือกลิ่นหอม ดูนางบุญหลายมันก็ขุดไปเรื่อยนะคะ
พูดไปอีก
อ่ะ มาเบิง ตรงนี้ที่หนึ่ง ตรงนู้นที่หนึ่ง
ต้องหาแนวมาตั้งขวางมันล่ะ
เอาไปทางใดเนาะมือนี่ รอคล้องเงินวะ พี่น้องพี่น้องดูควายดอน ควายเผือกบ้านเฮาเอิ้นควายดอนเนาะ ตัวงามงาม อ้วนดีคักโตงามคักของอันน้องข้างบ้านนี่ควายเผือกเนาะ ภาษากลางควายเผือก ภาษาบ้านเฮาก็ควายดอนควายดอนนะคะ <laughs> พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนะคะวันนี้ยังอึมครึมอยู่นะคะอึมครึม เหมือนความคิดคนนะคะ <laughs> ช่วงนี้เช้าเช้าเอออันนี้ก็ยังไม่เจ็ดโมงดีเนาะก็เลยยังไม่พลุกพล่านแล้วช่วงนี้โรงเรียนมัธยมปิดเทอมไปแล้วก็จะไม่มีรถวิ่งวื้นไปวื้นมาสักเท่าไหร่นะคะแต่สักพักก็จะออกมาก็จะเป็นคนทำงานนะคะก็จะขับรถกันแบบ วื้นวื้นไปเลยนะคะ เออนี่ก็บรรยากาศยามเช้าไก่กาของชาวบ้านนะคะเพื่อนก็ปล่อยออกมาจิก หญ้าจิกเหยื่อไปอ่ะ ตื่นมาก็หากินกันไปไม่ว่าคนหรือไก่นะคะ ก็ดูบรรยากาศรอบบ้านนะคะดอกอินทนิลนะคะหรือว่าดอก ตะแบกบ้านเรานะคะก็กำลังแทงช่อออกมาพี่น้อง อีกหน่อยเนี่ยเขาจะ น่าจะเลื้อยลงมาตรงนี้เนาะเนี่ยดูสิมันน่าจะสวยงามมาก อันนี้ก็ดอกอะไรอะสุพรรณิกาเหรอ สีเหลือง Yai ต้อยเห็นที่อื่นเขาไม่มีใบนะมีแต่ดอกแต่ที่นี่ใบเยอะ แต่ว่าเขาเพิ่งจะออกดอกนะแสดงว่า มันไม่ได้ออกดอกพร้อมกันไปทั้งหมดเนาะ ที่ออกมาแล้วร่วงหล่นก็มีนะคะสุพรรณิกาสีเหลือง โอเค อันนี้ก็กุหลาบก็ เขาก็มีดอกตุมๆออกมาเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม ไป เข้าร้านกาแฟ Yai ต้อยเปิดหน้าร้านไว้แล้วล่ะ ก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศข้างนอกนิดหน่อยนะคะ คุณนายตื่นสายน้องยังไม่ตื่นนะคะยังไม่ถึงเวลาน้องจะตื่นก็ตอนแดดออกช่วงนี้ตุมๆเยอะ ตูมเต่งเยอะเลยอันนี้เปรสำหรับนอน <laughs> ออเดอร์เงียบมากก็มานอนอยู่ตรงนี้นะคะน่ะเห็นไหมพูดถึงรถก็เริ่มมาละ เข้าร้านมาแล้วกาแฟบ้านนอก Yai ต้อยก็ตั้งร้านเสียบปลั๊กแล้วเรียบร้อย เตรียมร้านเสร็จก็นั่งรอลูกค้านะคะ เมื่อคืน Yai ต้อย ฝัน ฝันดีพี่น้องฝันดีสาธุขอให้งวดนี้ <laughs> โดนๆปังๆแน่เถอะเนาะ นี่ส่องจาก ส่องจากในร้านนะคะ เครื่องกาแฟก็มีเท่าเดิมนะคะ โอเค มาข้างในสักหน่อยหนึ่งลืมเอาขาตั้งกล้องออกมานะคะ จะทำนั่นทำนี่ในร้านไปเรื่อยนะคะท่านผู้ชมเมื่อวานขายดีดีนะคะ ขายดีเป็นเทน้ำเทแก้วนะคะ ท่านผู้ชม ขายดีมากมายก่ายกอง โอเค บางที Yaiต้อยก็จะมาทวนเมนูดูนะคะว่าอะไรทำยังไง เงียบจัง คนดูก็เงียบ YouTube ก็เงียบ Facebook ก็เงียบ เงียบไปซะทุกอย่างนะคะ ประเทศไทยเนี่ย โอเค ขอบคุณดวงตาที่เข้ามารับชมนะคะ สาธุเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์วันนี้ลูกเปิดร้านแล้วนะคะขายได้ข้าวดีขายดีที่นะคะ ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเอา โอ้ยขี้เกียจ ขี้เกียจน้อย มันก็เข้ามาในร้านนะคะท่านผู้ชม ขี้เกียจเยอะเพราะว่าที่นี่มันบ้านเขาเนี่ยมันต้นไม้เยอะเนาะมันพอต้นไม้เยอะ ตอนกลางคืนมีแสงไฟมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีพวกแมงพวกอะไรมามาบิน มันก็จะมีขี้เกียจมีตุ๊กแก นะคะ เข้ามาในบริเวณบ้านบริเวณบ้านเราอ่ะ กินแล้วนางก็ ถ่ายอุจจาระนะคะ ลงตามซอกตามมุมต้องคอยเช็ด <laughs> โอ้ยไม่มีคนดูเลยเนี่ยฮะไปไหนกันหมดนี่ยังไม่ตื่นกันล่ะคะ ประเทศไทยวันศุกร์แล้วนะ สวัสดีค่ะวันศุกร์ขอให้มีความสุขทำอะไรก็ให้มีความสุขเดินทางไปไหนก็ขอให้มีความสุข เพี้ยนไปแล้ว โอ้ยเมื่อคืนฝันดีมากพี่น้อง อุบอิบไว้ก่อนนะ สาธุขอให้ฝันนี้เป็นความจริง ขอให้ฝันนี้เกิดขึ้นจริง ปิงปิงปิง โอเค มีอะไรเยอะเช้าๆตอนนี้ยังไม่มีออเดอร์ เตรียมร้านเสร็จสรรพ เราก็จะนั่งรอลูกค้ากัน เฮ็ดกาแฟใส่เครื่อง ร้อนพร้อม คนพร้อม ออเดอร์ยังไม่พร้อม <laughs> โอเค เติมน้ำนิดนึง โอเค เงียบจังเลย ท่านผู้ชมก็ไม่มีวันนี้ฝนตกพี่น้องฝนกำลังตกลินป๊อแปะป๊อแปะนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะที่ผ่านไปผ่านมาแล้วแวะชมนะคะ